ตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ทานอะไรดี ลั่วฉวนลุกขึ้น ตอนนี้พบว่าไม่มีลูกค้าในร้านแล้ว เถ้าแก่เสร็จงานแล้วหรือ เหยาซือหยานสังเกตมองทางลั่วฉวนอยู่โดยตลอด ยามนี้นางเผยยิ้ม ลั่วฉวนพยักหน้ารับ มื้อเที่ยงทานอะไรดีหรือ เหยาซือหยานเผยยิ้มเอ่ยคำถาม ลั่วฉวนคิดไปครู่ บ๊ะจ่าง บ๊ะจ่าง เหยาซือหยานเผยสีหน้างงงันก่อนดวงตาจะเผยประกายออก เถ้าแก่รอประเดี๋ยวข้าไปเรียนรู้จากระบบสอนทำอาหารก่อน เหยาซือหยานไปนั่งลงยังที่นั่งด้วยความยินดี เมื่อสวมใส่หมวกแล้วจึงเข้าสู่โลกเสมือนจริง ที่เลือกกินบ๊ะจ่าง เพราะลั่วฉวนเกิดคิดอะไรขึ้นมาได้ เพราะหากเทียบช่วงเวลาที่โลกตอนนี้สมควรใกล้ถึงเทศกาลไหว้บ๊ะจ่างแล้ว เทศกาลไหว้บ๊ะจ่างก็ต้องกินบ๊ะจ่าง แม้แต่โลกก็ไม่เว้น ลั่วฉวนคิดไปครู่ก่อนจะนำเอาโทรศัพท์พิเศษออกมา เขาคิดโพสต์อะไรสักหน่อย กระดานสนทนาถูกเปิดออก ถัดจากนั้นจึงเริ่มเขียนเนื้อหา เที่ยงวันนี้ร้านต้นตำรับปิดชั่วคราว ตอนบ่ายจนถึงเย็นเป็นงานเลี้ยงที่จัดให้ลูกค้าร้านต้นตำรับทุกคน เสร็จแล้วลั่วฉวนจึงกดเผยแผ่ ในเมื่อเป็นเทศกาลไหว้บ๊ะจ่าง อย่างนั้นทุกคนก็ต้องร่วมสนุกด้วยกัน ด้วยเหตุนี้เขาจึงโพสต์เชิญชวน ระบบ วัตถุดิบจะมีพอไหม ลั่วฉวนเรียกดังในใจ วัตถุดิบถูกนำส่งเพิ่มแล้ว ตราบใดที่คำขอของลั่วฉวนไม่ใช่เกินเลย ระบบก็จะไม่ปฏิเสธแต่อย่างใด เฮ้อ เถ้าแก่โพสต์อะไรอีกแล้ว เหยาซือหยานที่ถอดหมวกออกและคิดไปพูดกล่าวกับลั่วฉวนฉับพลันจึงได้เห็นข้อความบนโทรศัพท์พิเศษ งานเลี้ยงฟังดูน่าสนุก ประกายเผยในดวงตาสีม่วงของเหยาซือหยาน ลั่วฉวนเผยมุมปากยกยิ้มขึ้นเล็กน้อย นี่ก็ผ่านมานานแล้ว ให้ผลประโยชน์กลับคืนลูกค้ากันบ้าง เหยาซือหยานทราบเจตนาของลั่วฉวนดี เพราะในครัวมีวัตถุดิบชั้นเลิศอยู่มากมายให้พร้อมใช้งาน อย่างนั้นเถ้าแก่พวกเราทานอะไรดี เหยาซือหยานเอ่ยคำถามขึ้น บ๊ะจ่าง ทราบแล้ว ข้าไปเตรียมวัตถุดิบนี้ วัตถุดิบอยู่ในครัวแล้ว รับทราบเถ้าแก่ เหยาซือหยานตอบรับก่อนจะเดินขึ้นไปยังชั้นที่สอง ลั่วฉวนไปนั่งที่โต๊ะรับเงินรอคอย โทรศัพท์วิเศษถูกหยิบยกขึ้นมา เขาได้เห็นการกดถูกใจและความคิดเห็นหลากหลายสิบปรากฏใต้โพสต์ของตัวเอง งานเลี้ยง เถ้าแก่ไม่ต้องห่วง ข้าจะรีบไป ความคิดเห็นแรกเป็นของปู้ลี่เกอร์ ร้านต้นตำรับจัดงานเลี้ยงครั้งแรกหรือนี่ ข้าย่อมไม่พลาด เป็นความคิดเห็นของจี้อู้หุย วัตถุดิบอาหารเลี้ยงของร้านเถ้าแก่งั้นหรือ คิดว่าเถ้าแก่ไปหาวัตถุดิบดาษดื่นมาหรือยังไง ฮะ เถ้าแก่จงเจริญ โชคดีแล้วพวกเราคิดไปร้านพอดี ไม่นึกว่าจะได้เจอเรื่องดีเช่นนี้ หลายสิบคนมีความคิดเห็นกล่าวกันออกอย่างคึกคัก ลั่วฉวนก็อยู่ในอารมณ์ดีเช่นกัน ไม่ช้าชายชุดดำจึงเดินมาถึงโต๊ะรับเงิน เป็นอู่เทียน นั่งลงก่อน รอคอยผู้อื่นมา ลั่วฉวนบอกกล่าวกับอู่เทียน อู่เทียนพยักหน้ารับ ถัดจากนั้นเขาจึงไปหาที่นั่งเพื่อรอ นับตั้งแต่เดินมาจนถึงนั่งเขาไม่ได้พูดแม้แต่ครึ่งคำ ลั่วฉวนทราบว่านิสัยของอีกฝ่ายเป็นเช่นไร ดังนั้นจึงไม่ใส่ใจแต่อย่างใด สิ่งที่ทำเขาประหลาดใจคืออู่เทียนกลับมาเป็นคนแรก ลั่วฉวนรู้สึกแปลกใจที่พบเห็นขอบเขตราชันระดับที่เก้าเช่นอู่เทียนก็มาร่วมงานเลี้ยง อีกทั้งยังมาเร็ว แต่ก็ยังฉีกมิติเปิดเดินทางมา ไม่น่าใช่เรื่องแปลกแต่อย่างใด ฮ่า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  เถ้าแก่ ข้าไม่ใช่มาช้าไปใช่หรือไม่ เสียงหัวเราะดังจากภายนอกร้าน ปูลิเกอร์เร่งรีบเข้ามาในร้านพร้อมเผยคำตื่นเต้นยินดี พลางหอบหายใจ เถ้าแก่ ข้ามาถึงเป็นคนแรกใช่ไหม ปูลิเกอร์ชื่นชอบการได้เป็นที่หนึ่งของร้าน ลั่วฉวนยังต้องประหลาดใจต่อความเร็วของปูลิเกอร์ นี่คือพลังอำนาจแห่งของฟรีงั้นหรือ น่ากลัว น่ากลัว ตอนที่ ห้าร้อยยี่สิบสอง วันที่น่าจดจำ ปูริเกอร์พอพบเห็นอูเทียนจึงเผยสีหน้าแข็งค้าง โพสต์ของเขาที่เคยเอ่ยถึงอีกฝ่ายถูกเจ้าตัวกดถูกใจ เรื่องนี้กระดากใจไม่หาย แม้อูเทียนจะเคยกล่าวแล้วว่าไม่เป็นไรก็ตาม กระนั้นปูริเกอร์ก็ยังพยายามหลบเลี่ยงอูเทียนตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา ตอนนี้คงถึงเวลาต้องเผชิญหน้าแล้วลั่วฉวนรับชมด้วยความสนใจอย่างคิดได้ทราบว่าจะเป็นอย่างไรต่อ <coughs> เอ่อ ผู้อาวุโสอูเทียน สวัสดียามบ่ายขอรับ ปูริเกอร์ตัดสินใจเป็นฝ่ายเปิดฉากคุยก่อน อูเทียนลืมตาขึ้น ในตานั้นดำสนิทมองทางปูริเกอร์ อูเทียนค่อนข้างประทับใจในตัวปูริเกอร์ เพราะเป็นคนแปลกที่กระตือรือร้นดี นี่คือภาพจำของปูริเกอร์ที่อูเทียนมี ส่วนเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นด้วยนิสัยของอูเทียน เขาไม่แม้แต่จะสนใจ อูเทียนพยักหน้ารับบางเบา ถัดจากนั้นก็หลับตาลงและพักผ่อนรอคอย ปูริเกอร์กลายเป็นเงียบงัน เหยาซือหยานเห็นฉากนี้พอดี ยามเดินลงบันไดมา นางอดไม่ได้ที่จะเผยยิ้ม แทบจะในเวลาเดียวกันเสียงหัวเราะสนุกสนานจึงดังจากภายนอกร้าน ฮ่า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  เถ้าแก่พบเห็นโพสต์ท่าน ข้าจึงรีบมาเลย จี้อู้หุยเข้ามาในร้านพร้อมเผยใบหน้ายิ้มแย้ม เล่าไปที่เดินตามเข้ามาทางด้านหลัง เถ้าแก่เหตุใดคิดอยากจัดงานเลี้ยงกระทันหันเช่นนี้กัน เล่าไปกล่าวถาม นั่งก่อนไว้ค่อยพูดกล่าวกัน ลั่วฉวนชี้ไปยังที่นั่งเครื่องเล่นเกมเสมือนจริง คนทั้งสองรีบรับคำก่อนจะเลือกที่นั่ง เถ้าแก่วัตถุดิบในครัวน่าจะมีมากพอ เหยาซือหยานกล่าวบอก นางคุ้นเคยกับการปรากฏของวัตถุดิบชั้นเลิศทั้งหลายในร้านและในครัวแล้ว เพราะนางต้องพบเจอทุกวัน ขณะนางเข้าไปเรียนรู้วิธีการทำป้าจ่าง เหยาซือหยานรู้สึกว่าสมควรเชี่ยวชาญทำอาหารชนิดนี้ได้ไม่ยาก แต่นางก็ยังมีความสงสัยว่าผู้ใดกันที่คิดสร้างสรรค์มันขึ้นมา รอสักประเดี๋ยวค่อยออกมา ลั่วฉวนกล่าวรับอย่างใจเย็น ทราบแล้ว เหยาซือหยานพยักหน้ารับ ใช้เวลาอีกหลายนาทีก่อนที่จะมีคนมาเยือนเพิ่ม พี่ซือหยาน เถ้าแก่ สวัสดียามบ่าย ปู้ชื่ออี้คล้ายเร่งรีบเดินทางมา พี่หญิง ท่านมาช้านะ เสียงปู้ริเกอร์ดังขึ้น กลายเป็นข้าที่สงสัยเหตุใดเจ้าจึงเร่งรีบมารวดเร็วเพียงนี้กัน ปู้ชื่ออี้เอ่ยถามขึ้น เมื่อพบเห็นโพสต์ของลั่วฉวนทั้งสองแทบจะออกจากคฤหาสน์มาในเวลาเดียวกัน กระนั้นเพียงนางออกจากบ้านก็พบว่าปู้ลิเกอร์หายตัวไปแล้ว เรื่องนี้ถึงกับทำนางงุนงง พี่หญิงไม่เข้าใจ นี่คือพลังแห่งความรักที่ข้ามีในร้าน ปู้ลิเกอร์เผยท่าทีจริงจังกล่าวบอก ปู้ชื่ออี้จึงเงียบตอบ ผ่านไปอีกหลายสิบนาที กลุ่มลูกค้ามารวมตัวกันในร้านต่างพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน เนื้อหาบทสนทนาไม่ใช่อะไรอื่น แต่เป็นลั่วฉวนเรียกมางานเลี้ยงอย่างกระทันหัน ลั่วฉวนสำรวจมอง ดี คล้ายลูกค้าส่วนใหญ่มากันครบแล้ว สำหรับเขาเหล่านี้คือลูกค้าคนสำคัญ และสำหรับอีกฝ่าย นี่เป็นครั้งแรกที่เถ้าแก่จัดงานเลี้ยงในร้าน คนมากันเกือบครบแล้ว ลั่วฉวนลุกขึ้นพร้อมหันมามองผู้คน เสียงบทสนทนาพลันเงียบลงจนกระทั่งเลือนหาย ทุกคนต่างมองที่ลั่วฉวนด้วยความสงสัยในดวงตา เหล่านี้กำลังคาดหวังว่าจะมีอะไรที่เถ้าแก่นำเสนอให้ชวนตื่นตาตื่นใจ เถ้าแก่ เหตุใดจัดงานเลี้ยงกระทันหันเช่นนี้กัน กู้หยุนซียกมือขึ้นเอ่ยคำถาม คำถามนี้ติดค้างในใจของหลายคน เพราะวันนี้เป็นวันที่น่าจดจำ หลังครุ่นคิด ลั่วฉวนจึงกล่าวบอก ทุกคนต่างตั้งหูรอรับฟัง น่าจดจำ เป็นการระลึกถึงผู้ยิ่งใหญ่ โอเคครับผม ผมก็ลงให้แค่สองตอนนะครับทุกคน เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้ วัน วันพรุ่งนี้วัน ก็คือวันพรุ่งนี้วันพุธนะครับ วันที่สิบเอ็ด ก็คือวันพรุ่งนี้วันพุธวันที่สิบเอ็ดนะครับผม ผมก็ต้องไปฉีดวัคซีนนะครับ ซีโนฟาร์มนะครับผม ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับทุกคนที่ลงให้แค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับทุกคน เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องจบลงเพียงแค่เท่านี้นะครับทุกคน แล้วเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำชุดให้ไม่วันพรุ่งนี้ก็มะรืนนะครับทุกคน เพราะว่าต้องพักฟื้นนิดนึง แต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะทำชุดให้เหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้ว สวัสดีครับ ฟันดีทุกคน